แล้ว
อืม
ก็ใส่รวมกันถัง
ไอ้ที่มันมีซองมัน
นี่
สองอย่าง
เดี๋ยวอธิบายก่อน
อันนี้ตัวอาหารพืชเนี่ยมันจะมีซองจุลธาตุเนี่ยไม่มีนะจุลธาตุก็คือตัวนี้สีเขียวแต่ว่าตัวอาหารพืชมันจะเป็นแบบ
เออเออเออ เออ
ผมจะแกะให้พี่ดูนะ
เอาแกะให้เข้าใจอย่างนั้น
แล้วทีเนี้ยคนเนี้ยฉันมันนั่นฉันไม่อยู่เนาะ
แต่ว่ามัน
แล้วคนเนี้ยไม่รู้เรื่องว่าเขาแบบไหนยังไงซื้อเป็นเงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นฉันไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ไปไหน
ไอ้ฉันก็คือนอนป่วยอยู่แล้วไม่รู้ว่า
อ๋อมาครั้งที่แล้วพี่ไม่เจอได้คุยกัน
ไม่เจอนอนป่วยอยู่หนักนอนมองอยู่
มันจะมีแบบซองแบบนี้
เออนั่นแหละ
อืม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 
เนี่ยมันจะมีแบบนี้
ชุดนี้ต้องใช้คู่กันแบบเนี้ยอยู่
อ๋อ
อ่า
ในเนี้ยนะก็ เราแกะมา
เออ
เออ
อันนี้มี5ซองนะ
อ่า
อันนี้ก็มี5 ซองนะ
สองเออ
เออ
ในเนี้ยมีซองเล็กๆอยู่5ซอง
มาห้า
ก็
นะ5ซอง
แกใส่ขวดนึงก็ใส่อย่างละซองละซองไปเท่า
ใช่
อืม
กัน
อันนี้ก็1ขวดอันนี้คือเรียกว่าชุดนี้คืออาหารพืชเนี่ย
อ่า
อืม
ส่วนตัวนี้ จุลธาตุ
อ่า
จุลธาตุก็จะใช้คู่กันกับตัวนี้แหละนะฮะ 1ขวดเนี่ยผสมด้วยกันนะครับได้
อืม
งั้นถังนึงก็ต้องใส่สองขวด
200 ลิตร 2ขวด
เนี่ย
เนี่ยอันนี้
ใส่อย่างนี้
ถังใส่สองขวดแล้วใส่ยิง
คือจุลธาตุ
หืม
ซองเลยเด้อ
ใช่ซองก็ใช้อย่างละซองอย่างละซองอย่างละซอง
ซองเนี่ยซองซองสามสามซอง
แล้วคุณโลดบอกเวลา
ครับ
นั่นเวลาที่ทุเรียนเราเป็นจะแตกใบอ่อนนั่น ตัวนี้ต้องถอดไปนี่ชุดนี้
ครับใช่
นี่ชุดนี้ถอดไปใส่แต่ตัวนี้
เอาตัวนี้ตัวเดียว
พอแตกรากใบแตกเป็นราก
ตัวนี้ตัวเดียว
อืม
ใบอ่อนไม่ต้องใส่ตัวนี้
เออ
เออ
ไม่ต้อง
คือเวลาเรามีลูกนะทุเรียนมีลูก
มีลูก
อ๋อ
นะ
ยายจุ๋มเขาไม่
แต่ว่า
อ๋อที่มีลูก
เคยได้ฟัง
เออ
ถ้าหากว่ารักแบบนี้ไม่เป็นไรใช้ได้เลย
เออใช้ได้
ยายจุ๋มเขาไม่เคยได้ฟังใน
ครับ
YouTube แล้วเขายังไม่เข้าใจแต่คนนั้นเขาฟังแล้วเขาจะเข้าใจง่ายอยู่
ครับ ครับ
คือ
นี่อันนี้มี 5ซองนะพี่ก็คือดึงมาอย่างละซองเนี้ย
อืม เออเออ
ดึงเอาใส่อย่างละซองอย่างละ
ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ซองไง
อย่างละซองอันนี้5 ซอง
แต่มันก็ละลายน้ำง่ายอยู่แต่มันเป็นเหนียวเหนียวมัน
แต่ว่าตัวนี้คือของแถมนะปกติมีแค่ตัวนี้กับตัวนี้แต่
ละลายยาก
อืม
ตอนหลังเนี่ยเรามาแถมตัวนี้ให้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นใช้แค่ตัวนี้อย่างเดียวก็โอเคได้
อืมอืม
แต่ถ้าตอนนี้ก็คือมีตัวนี้ให้ด้วยเพราะเราแถมตัวนี้มาให้
อืม
อืม
เมื่อก่อนไม่มีนะมีผงตัวนี้ตัวเดียวแบบนี้ซองเดียว
อืม
อันนี้ไม่มีนะแต่ตอนนี้เราแถมให้เพื่อโลดเขาบอกว่าเอาให้เต็มที่ไปเลย
อืม
อยากให้ชาวสวนได้
อืม
เออของดี
ของดีอ่ะ ครับ
ยายจุ๋มยังไม่เคยฟังเขามาฟังเขาแล้วจะได้รู้
ก็ราคาเดิมนะไม่ได้เพิ่มราคานะราคาเดิม
อุ้ยเนี่ยปีนี้เขาไปดีเนาะ
อืม
โอ้
ใบดีที่สวนมันก็ใบดีเนี่ย
อืม
เนี่ยไอ้แล้วแกเอายังไงแกเอาอย่างนี้คือชุดนี้ชุดละท่าน
เอาตัวไหนไม่รู้
อันนี้1เซตเรียก1เซต
นะ
อันนี้อย่างเงี้ยเราปกติขายเนี่ยก็คือจะ750
อ่า
แต่ว่าถ้าผมส่งออนไลน์นะผมจะขาย825
อืม
บาทเพราะว่ามันมีค่าส่งค่า
แล้วค่าส่ง
อืมอืม
อะไรด้วย
เออ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม แล้ว
น่ะคืออย่างนั้น 750แล้วแกเอากี่ชุดทีเนี้ย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้คือ 750 เนี่ย เออ
เออ
อันนี้ถ้าพี่เอา
เอากี่ชุด
อย่างเงี้ยมันมี10นะอันนี้
เอาหกชุด
6ชุดเนี่ย6 ชุด
สองกล่องเออ
เออ
6ชุดเดี๋ยวพี่กบแถมอันนี้ให้นะมันยาจับใบไป
เออ
อืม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 
เฮ้ยอยู่ไหนเนาะโอ้อันนี้ โอ้อันนี้ไม่เป็นไร
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ยาจับใบ
อ๋อ
อันนี้แถมยาจับใบไป
ยาจับใบ
เออเอา
แถมยาจับใบ
ใช่อันนี้คือเนี่ย
แล้วให้แน่นอนก็คือพี่กบเปิดดูเลยมันสองชุดอย่างนั้นไหมเดี๋ยวเวลานั้นเปิดให้เขาเลยเดี๋ยวไม่มีปัญหาไอ้
ใช่ ไป
เออเออเออ
เออ
โอ้เรามีปัญหากันไอ้คนก็ไม่ได้ฟังด้วยกันไอ้คนก็ผสมยาที่นี่มั่วที่เนี่ยถามอะไรก็คือไม่รู้เออ
ไม่เปิดนั่นก็ไม่ ว่ามันมีสองชุดอย่างนั้นไหม เออมันต้องละเอียดเปิดเลยถ้าไม่เป็นไงเนาะไอ้อย่างเงี้ยพี่กบ
เออ ไม่เข้าใจ
นี่ไง
เออนั่นเห็นไหมนี่
ไม่เข้าใจเออ
เนี่ยแบบนี้นะ
เออเออเออ
อย่างเงี้ย
โอ้เขาอย่างละ
นี่
ถูกต้อง
สามอืม
ใช้อย่างละสาม
อืม
ก็ไอ้ข้างล่างเหมือนกันแบบนี้แหละ
เออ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 
เหมือนกันแบบนี้แหละเพราะผมจะเขียนคำว่าสามเนี่ย
เอา
อืม
เขียนแบบนี้สาม
อืมอืมว่าไม่หลง
ใช่
แล้วก็แถมมานั่นอันนึง
นี่คือของเจ้
ใช่ ใช่ใช่ใช่นี่ของพี่นะ
อืม
ทีนี้ของผมเอาห้าอย่างนั้น
ของพี่เป็นห้า
ของผมห้าอย่างนี้
เออ
ใช่
ห้าชุด
นี่ไงก็ห้าชุดพอดีเลย
หาชุดอย่างนี้เออ
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยห้าชุดพอดีเลยแต่ตัวนี้ผมไม่ได้ติดมาผมว่าเอ๊ะมันผมลืมอะไรสักอย่างไม่งั้น
แล้วใส่ เท่าไหร่
อันนี้ยาจับใบเนี่ยฮะ1 ขวดต่อน้ำ
200 ลิตรหรือ
ไม่ใช่ต่อน้ำ1,000 ลิตร
อ๋อน้ำ
โอ้ใช่เดี๋ยวนะ
โอ้ใช่เด็ดนาน
อืม
ใช้นิดเดียวเอง
ใช้น้อยใช้
แค่นิดเดียว
นิด
นิดเดียว
เอง
เดียว
นิดเดียวเองถัง200 ลิตรก็
ไอ้แล้วทีนี้
เดี๋ยวไป ผมติดมาให้คราวหลัง ไอตัวยาจับใบผม
เท่าไหร่กี่ขวด
เอาแล้วแคลเซียมโบรอน
ห้าขวด
อันนี้แคลเซียมโบรอนนะ
ถัง ขวดนึงใส่พันลิตรนู่นน่ะ
อืม
นิดเดียวเองมันก็
ใช่ใช่ใช้นิดเดียว
ใช้นิดเดียว
หนึ่งนู้นนะใช้
ใช้แค่50 ซีซี
ผมไม่ผมขาดอะไรผมว่า
หยอดลงไปหน่อยหน่อยหน้าฝนหน้านี่ไม่ต้องใช้
คืออย่างนี้คือหนึ่งชุดใช่ไหมพี่กบ
ใช่ใช่ใช่หนึ่งชุด
อันนี้คือสองชุด
ใช่สองชุดก็บวกสามเป็นห้าอย่างนี้
เนี่ยมันต้องใช่หน้าฝนมันต้องใช่หน้าฝนมากๆอ่ะ
บวกสามเป็นห้า
อันนี้คือแคลเซียมโบรอนนะสีไม่เหมือนกันนะสีนี่ตรงนี้แคลเซียมโบรอน
เดียว ด้วยนั้นฝนไม่ตกมันต้องใช่เนี่ยอีตัวนี้เนี่ย
เออ
แคลเซียมโบรอน
เขากินมากินกันแล้วเนี่ย
นี่แคลเซียมโบรอนนะ
นี่ นี่ตัวนี้แคลเซียมโบรอนนะฮะ
เป็นสมุนไพรก็สีเขียวเขียว
ต้องใช้คู่กับตัวเนี้ย
ใช่กูกันหมดเลย
ผสมกันเลยก็ใช้ขวดเดียวอย่างละขวดอันนี้เติมอีกขวดหนึ่งก็เป็นอันนี้ก็หกนะ อันนี้หกลิตร
แล้วทีนี้ไอ้หกชุดมีแถมไหมพี่กบมี
อ๋อตัวนี้ถ้าซื้อ11พี่กบแถมให้หนึ่งถ้าซื้อ11ได้หนึ่ง
นั่นไง
ถุง
ก็เป็น12พอดี
นั่นน่ะพี่กบเอาเจ๊จุ๋มมันมีส่วนได้อย่างนั้นเนี่ยตัวนี้มันต้องใช้ไงยังไงแกก็ไปซื้อ
มันต้องใช้อยู่แล้ว มันต้องใช้อยู่แล้ว ครับ
โบรอนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องซื้อท้องตลาดเลยอันนี้เข้มข้นมากนะ
แคลเซียมโบรอน
อืม
เนี่ยรสทำให้เข้มข้นมาก
แล้วถ้ามันลังนึงมันเท่าไหร่อ่ะ
ก็ลังหนึ่งก็ปกติ1,200แต่ว่านี้ผมคิดแค่11ที่จะได้12
คิดแค่11 เจ๊จุ๋มได้
ใช่
ใส่ขวดนึง
12 ใส่ขวดนึงต่อ
ใช่